If you think it's not hard, but it is hard. มันจะมีแบบธรรมดากับแบบ Secret ครับ หรอของผมจะมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Secret ด้วยใช่ไหม ก็แปลว่าของทุกคน ก็หายากอะดิเพราะมันก็มี Secret ของทุกคนใช่ไหม ซ้อมดนตรีอยู่ไม่ว่างดูก็ไปซ้อมเลยจ้า Birds of a feather อ่ะ ดนตรีหาย เน็ตหมดละ เดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี้ยผมไปดูไลฟ์ของ พี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปมาแล้วเขาก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมตันไฟตันอ่ะผมอยากไปดูมากเลย แต่ไม่รู้ว่าคิวจะว่างหรือเปล่านะแต่ว่าอยากไปดูมากอยากไปดูตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วใช่ปีที่แล้วปะ ไม่ใช่ปีที่แล้วดิแต่เขาเคยมีตันไฟตันรอบหนึ่งอะแต่ผมอะตอนนั้นไม่ว่าง แต่อยากไปดูมากเลยแต่ว่าครั้งนี้ก็อยากไปให้ได้ สวัสดีครับ วีพี วันนี้ผม กินข้าวไป วันนี้ผมกินอะไรใหม่อย่างหนึ่งก็คือ แกงอะไรสักอย่างที่มันมีหมูแล้วก็มีไข่เจียวอยู่ในแกง งงมาก What the hell เอาไข่เจียวไปไว้ในน้ำทำไม ไลฟ์เก่งมากใช่จ้ะว่างไม่มีอะไรทำพี่ต้อง อินไว้มาม้าเลย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ต้มจืดไข่น้ำไงคะหนูอ่ะเหรอ อ่ะใช่ใช่ใช่นั่นแหละอันนั้นคือกินครั้งแรกนะไม่เคยกินเลย แต่ต้มจืดอะเคยกินแต่ไม่เคยกินไข่น้ำ รีวิวรถหน่อย รถก็คือรถครับ รถเป็นยานพาหนะที่พาเราไปในหลาย ๆ ที่ แล้วพาเราไปในจุดหมายหลาย ๆ จุดหมายนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นรถตู้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นหน่อย แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะ เป็น ที่นั่งที่สบายกว่านะครับ ก็จะสบาย กว่า อยู่บนรถธรรมดานะครับ โอ้ยเตโช สวัสดีครับ เตโชนี่หล่อมากนะทุกคน ตายตายตาย อุ้ยพี่กันก็มา สวัสดีจ้า พี่กันจ๋า นี่เดี๋ยว วันนี้น่าจะ ไม่ทันไปฟิตเนสแล้ว จบกัน นั่นคือเป้าหมายของผมในวันนี้นะ การไปฟิตเนส แต่ว่าสรุปไม่ได้ เพราะว่าไม่ทัน ไปซ้อมไม่ทัน จริงๆอยากไปฟิตเนส เพราะว่า ปีนี้ยังไม่ได้ไปเลย <laughs> ปีนี้เหมือนจะไปแค่รอบเดียวแหละมั้ง กับ พี่มาร์คป่ะ ใช่ปีนี้ป่ะ ไม่แน่ใจว่าปีนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนั้นแหละครั้งล่าสุดที่ไปกับพี่มาร์คนั่นแหละ แต่สรุปไม่มีเวลาไป ก็เลยอด แต่เดี๋ยวหาวันไปอีกรอบนึง มาดิ อยู่ยิมอยู่ อ้าวจริงเหรอ อ้าวจริงเหรอภูวินครับ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไป แต่ว่าเหมือนพี่กายจะไม่ว่างอะ ไปด้วยกันเวลาตอนประมาณ กี่โมงวะ เดี๋ยวพิมพ์ไปบอก เดี๋ยวพิมพ์ไปบอก แต่อยากเข้าสวัสดีครับพี่เตครับ อุ้ยมาเบลสวัสดีจ้า แต่อยากไป อยากไป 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 ล่าสุดเฮ้ย เล่านี้ดีกว่า เล่าเรื่องเจอมาเบลไปดีกว่า <laughs> อยู่ดีๆคิดได้ไม่รู้ อยู่งานชาแนล แล้วมันเป็น after party คนอื่นเขาก็เต้นกัน แล้วก็สนุกสนานกันเลยใช่ไหม ผมกับมาเบลไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็ไปเต้น feat กัน ตลกมาก อยู่ดีๆก็ไปเต้น แต่ยังไม่ได้ลงเลย รู้สึกท่ายังไม่ค่อย เดี๋ยวเจอพิกซี่ครั้งหน้า เดี๋ยวไปเต้นด้วยดีกว่า ไม่รู้จะได้เจอตอนไหน สวัสดีครับพี่พีพีจ๋า พรุ่งนี้บินกับพี่เอิญจ้า อ๋อเออใช่ พรุ่งนี้พี่เอิญบินนี่หว่า จบ จบค่ะ ช่วงนี้ชอบเพลงอะไรเหรอ ช่วงนี้ชอบ Day One ชอบ Day One กับ ดอกไม้ที่รอฝน เต้นฟีดให้ดูหน่อยครับพี่ อ้าว เราเป็นพี่เธอเหรอเนี่ย ไม่ใช่ดิ มาเบลอายุเท่าไหร่อ่ะ มาเบลอายุเท่าไหร่อ่ะ ไม่มีทางอ่ะยังไงมาเบล ก็มีอายุมากกว่าแก่กว่า มีอายุมากกว่า ไม่มีทางค่ะ แต่เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้น เดี๋ยวมันจะมีอะไรนะมันจะมีท่าหนึ่งที่โบกผ้าแล้วก็ควงควงควงอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> ไปฝึก ไปย่าก็มาสวัสดีจ้า เอ้า มาเบล18เองเหรอ เอาจริงเหรอเนี่ย เอาเพิ่งรู้ เอาน้องเจอแล้วน้องในวงการ ตายตายตาย โอ้ยหนู น้องมาเบล จริงเหรอ ทำไมรู้สึกโตกว่าวะ แปลกๆ นี่มาเบลปีนี้21ค่ะเห็นปะ เอาแปลว่าเท่ากัน หรือว่ายังไงเนี่ยฮะจะ10ไม่มีทาง18อ่ะไม่เชื่อค่ะ มาเบลไม่มี20ขึ้นอ่ะ20อะไรแค่นี้ แต่เดี๋ยวไปเต้น เอาท่าโค้งผ้าด้วย ช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่นะเจอครูสอนเต้นบ่อย เดี๋ยวให้เขาสอน แต่เหมือนพิกซี่จะมี คอนเสิร์ตวันเดียวกัน กับของผมเลยปะ วันที่31กับวันที่1วะแล้วอยู่ข้างๆกันด้วย ของผมอยู่ Impact ของพิกซี่อยู่ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะธันเดอร์โดมปะ เออ ไม่รู้ว่าเวลาเดียวกันเปล่า เพื่อ ไปสลับกันไหมเพื่อเรา เดินไปธันเดอร์โดมแล้วก็ไปเป็น guest ให้ช่วงหนึ่งแล้วก็พิกซี่มาเป็น guest ให้ช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ค่อยวิ่งกลับมา เฟย่าบอก เดี๋ยวเต้นเพลงใหม่ดูด้วยอ้าวจะมีเพลงใหม่เหรอ โอ้ย very good very good ได้เลยได้เลย เพลงใหม่อะไรนะของคาร่าใช่ไหมคาร่า เอาพิกซี่วันที่31วันเดียว1 ทุ่มไม่ทันอ๋อจบค่ะจบจบ อุ้ย เตงจ๋าพิมสุมาว่ะ <laughs> ไอ้หนูพิมสุ มีคนแอบพูดถึงเหรอตอนเช้า ใช่ค่ะ เต้าหนูพิมพ์ อ๋อ เพลงปล่อยวันพรุ่งนี้ได้จ้า เดี๋ยวไปฟังนะ ฝากไปฟังกันด้วยนะจ้าทุกคนจ๋า คิดถึงเตงนะพิมพ์ เตงคิดถึงเราเปล่า ท่านพีมวสุ แป๊บนึงนะเรารู้ได้ไงเมื่อเช้าพูดถึงอะ เมื่อเช้า ตายแล้วนี่แอบเข้ามาดูเนี่ย โอ้ รักกันก็ไม่บอก คิดถึงเหมือนกันเองรองานที่ได้เจอกันนะอ้วน <laughs> จ้า เดี๋ยว เห็นว่ามีโปรเจกต์ลับอยู่ รอชมรอชม ยุ่งสุดไรสุดทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย มาไลฟ์ด้วยกันเปล่า ว่าง ไลฟ์ไม่ได้ดิ ไม่ได้อีกแล้ว อ๋อ โอเครู้ได้รู้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ๆนะวันเนี้ย เมื่อวาน ใช่เมื่อวานปะเมื่อวานเสร็จกี่โมงอะ น่าจะ ตี 4 ตี 5 6 โมง รถติดเหมือนกันนะเนี่ยประเทศไทยเนี่ย <coughs> ไว้ครั้งหน้าเจอกันแล้ว มาร้องเพลงแล้วมาเต้นกัน อยากเลื้อยได้แบบพีม เพิ่งฟื้น <laughs> นี่ล่าสุดผม ไป ช่วงเนี้ย ผมรู้สึกผมไปเวิร์กพอยต์บ่อยมากแทบจะไปทุกอาทิตย์เลย แบบ อยู่ดีๆก็มีงานที่ต้องไปเวิร์กพอยต์บ่อยอ่ะ เดี๋ยวรอดูรอดูน่าจะมีเยอะอยู่ แต่หิวเหมือนกันเนี่ยเพิ่งกินไปตอนเช้าเอง นี่ ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมเห็นใน TikTok ผมอะ มีของกินอร่อยๆขึ้นมาเต็มเลยเพราะว่า หยุดดูบ่อย ช่วงเนี้ยมีเนื้อเข้ามาไว้ ช่วงเนี้ยมีเนื้อเข้ามาเนื้อพวกเนื้อย่างเนื้อแบบ A4 A5 พวกเนี้ย แล้วก็เขาก็เอาไปตัดๆเป็นสเต็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีทั้งเนื้อไดเอทมีทั้งเนื้อธรรมดาเลยเป็นสเต็ก อยากกินมากอยากกินเนื้อมากแล้วก็ พวกของหวานอะพวกที่มันเป็นไอติมแล้วก็ แบบเหมือนจะมีแบบเป็นลาวาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาโปะด้วยไอติม ดูโคตรน่าอร่อยเลย อยากกินมาก อะไรอะพิมพ์อะไรอะทำไมทุกคนขับกันอะ พี่ไม่เห็นพิมพ์อะไรมาเลย อะโธ่เอ้ย นั่นแหละ ช่วงเนี้ย มันซ้อมคอนเสิร์ตเยอะใช่ปะ อยากไปแบบ อยากไปเที่ยวอะ อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปอะไรพวกเนี้ย เฮ้ย จำพี่ได้อยู่ไหมจำได้สิพี่ชายทำอะไรอยู่จ๊ะ คิดถึงนะ อยากไปเนี่ย อยากไป เรียกว่าอะไรวะโกคาร์ทอะ จูงหมาเดินเล่นโอ้โห คนรักสัตว์ว่ะ เดี๋ยวไปจูงจูมูเล่นบ้างเดี๋ยวพาจูมูไปหานะ เดี๋ยวผมไปแล้ว วะ แต่ตอนนี้ไม่ว่างละเพราะฉะนั้นไปแล้วพอถึงละ See you later นะ baby See you man Bye bye ปิด